สวัสดีค่ะ วันนี้พลอยจะพามากิน ไก่ทอดนะคะ แล้วก็มาม่าเกาหลีค่ะ แล้วก็มีผักสลัดด้วยนะคะ เสียใจค่ะ เมื่อกี้อัดคลิปไปแล้วคลิปหายไปเลย ไม่เป็นไรเรามาเริ่มต้นใหม่นะคะ ค่ะ เราก็มากินกันเลยจ้ะ มีไก่ทอดนะคะ น้องสาวเป็นคนทอดจ้า อืม ใส่ไก่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็กินจ้ะ อืม เราจะเอาไก่ ใส่ลงไปในผักนะคะ นะคะ จิ้มน้ำจิ้ม แล้วก็ใส่มาม่าลงไป เนี่ยค่ะ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ แล้วเราก็กินเลยจ้า อืม อืม ผักสลัดเป็นผักที่ชอบมาก ไก่จ้ะ อืม แซ่บ อืม ตอนแรกว่าจะอัดคลิปกินปลาหมึกนะคะ แต่น้องสาวทอดไก่ก็เลยได้มากินไก่ก่อน อืม เคี้ยวแรงไม่ค่อยได้นะคะ ฟันไม่ค่อยดี <laughs> แก่แล้วเนาะ อืม เสียงดังนิดนึงนะคะ เพราะว่า หลานกับน้องอยู่ข้างล่างค่ะ เราขอเวลาน้องขึ้นมาอัดคลิปก่อนนะคะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ เพราะว่า ใช้ตะเกียบตักไม่ได้ค่ะ อืม ค่ะ เราก็ ขอลาเพื่อนๆไปแค่นี้นะคะ เพราะว่า รู้สึกอิ่มมากค่ะ เพราะว่าอัดไปแล้วครั้งหนึ่งแล้วคลิปหายนะคะ มันตัดแล้วก็หายไปเลยก็เลย เริ่มคลิปสองนะคะ ขอ แค่นี้นะคะ เพราะว่าไม่ไหวแล้วอิ่มมาก ค่ะสำหรับวันนี้ พลอยก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ยังไงพลอยก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพจเพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลากันไปแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ เผ็ดค่ะ ไม่ไหว ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย